สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แจ่มฟ้าพลาซ่าจังหวัดลำพูนนะครับ มาแอ่วงาน Fin Market นะฮะ ตอนนี้เควินอยู่กับบูธของ Foodlum แอปพลิเคชันอาหารของคนละปูนนะครับ ที่ว่าใครพลาดแล้วบ่ได้เลย เพราะว่าทุกวันนี้มันมีการออกไปทางนอกแล้วเขาจะสั่งอาหารผ่านแอปอย่างเดียวนะครับผม วันนี้ Foodlum ของเราก็มาออกบูธนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า Foodlum เอาอะไรอย่างมาแจกให้กับลูกค้ารวมไปถึงจะมีส่วนลดพิเศษอย่างพ่องนะครับ ก่อนที่เราจะไปแอ่วงานฟินเนี่ยเดี๋ยวเรามาแวะบูธของ Foodlum นะฮะเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ Foodlum เอาอะไรอย่างมาแจกให้กับลูกค้าบ้างนะครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ โอ้ยนี่อย่างเต็มไปหมดเลย
อันนี้เป็นไส้กรอก ไส้กรอก
ไส้กรอกโอ้โหใหญ่มากอันนี้เอามาอย่างครับวันนี้
ไส้กรอก มาให้ลูกค้าคนพิเศษนะคะ วันนี้สำหรับผู้ที่มาใช้บริการ Foodlum ถือว่าถ้าโหลดแอปวันนี้รับไปเลยค่ะไส้กรอกเกรดพรีเมียม
โอ้โหต้องมาโหลดแอปหน้าบูธเนาะวันนี้นะครับ Foodlum ออกบูธที่ไหนครับตอนนี้
ต้องมาโหลดแอป ใช่ ตอนนี้ตั้งอยู่ที่แจ่มฟ้านะคะบูธนี้ตั้งอยู่บริเวณใกล้ๆสตาร์บัคแล้วก็ดังกี้โดนัทนะคะหาง่ายนะคะ
ครับก็มา แอ่วหากันได้นะครับเขาอยู่กี่วันครับ
เราอยู่วันนี้ถึงวันที่ 13 วันอาทิตย์เลยนะคะ
ถึงวันที่13 เลยโอเคครับ
รับไส้กรอกแบบปอได้โค้ดส่วนลดเลยนะโค้ดส่วนลดโค้ดส่วนลด
เอา ครับตอนนี้เราอยู่หน้างานฟินนะครับผมก่อนเข้าฟินเปิ้ลก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิเนาะและก็ตรวจว่าเรามีแมสหรือเปล่านะครับหรือว่าจะใส่ face shield แบบเควินแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้กาแฟเรียบร้อย ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านหมี่อิ่มนะฮะร้านแรกเลยสวัสดีครับจำได้ก็ <laughs> โอ้โห อันนี้ร้านหมี่อิ่มเป็นพิซซ่าพันไม้ของญี่ปุ่นนะครับโอ้ยทำสดใหม่เลย
แล้วก็จะมีเมนูใหม่เป็นฮิโรชิมาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้
อ๋ออันนี้คือเมนูใหม่เนาะอันนี้คือทำสดใหม่เลยนะครับผม โอเคร้านแรกเลยนะครับพิซซ่าญี่ปุ่นพันไม้นะครับผม
ให้มัน
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับอยู่กับร้านสเต็กเบิร์นไฟนะครับผมโอ้โหน่ากินมาก ขายกำเท่าไหร่ครับอันนี้
มีมันจะมีแบบหมูธรรมดาค่ะธรรมดามีสองไซส์
ครับ
M L แล้วก็หมูเพิ่มชีสหมูเพิ่มเบคอน
เบคอนสวยโอเค อันนี้ก็เป็นหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เหมือนกันโอ้โหน่ากินมากนะครับ ใครอยากกินสามารถสั่งได้ผ่านทาง Foodlum นะครับ LINE @foodlum นะครับสั่งได้เลยนะครับผม ลาซานญ่านะครับโอ้โหมีหลายเมนูเลย เป็นลาซานญ่าเนื้อวัวนะครับเนื้อหมูเบคอน
มีตัวมีทบอล
มีทบอลมันบดด้วยนะครับผม
ด้วย
โอ้โหน่ากินมาก ทางนี้จะมีปูจ๋าเนาะกับขนมจีบนะครับยำปลาดุกฟูนะครับกับร้านลาซานญ่านะครับที่บาร์บีคิวนะครับทุกคนโอ้โห โอ้ยมาดูฝั่งนี้คือกำลังย่างเลยสดๆใหม่ๆนะครับใครอยากสั่งนะสั่งได้เลยทางแอดไลน์ Foodlum นะฮะ มีทั้งหมูทั้งไก่เนาะ
เนื้อไส้กรอก
หมูไก่เนื้อไส้กรอกนะครับ
เนื้อนำเข้า
เนื้อนำเข้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ได้ไหมอ่ะ
ได้จ้ะ
อันนี้ขายแพนเค้กเนาะ
จ้า
ขายกำเต้าใดครับผม
39
39 49 59
59 ขนมขี้หนู
อ๋อ ขนมก็มีนะครับผม
เจ้า
ใส่ท็อปปิ้งได้หลายอันก่อ
เจ้า ได้ทุกอย่างเลย ตามชอบใจ
ตามชอบเลยเนาะ
เจ้า
นี่เฮาอยู่อีกร้านนึงที่เป็นไฮไลท์ ซึ่งไฮไลท์ของร้านนี้คือเปิดจ๊ากว่าคนอื่นนะครับ คือร้านอื่นเปิ้นเปิดแล้ว แต่ร้านนี้เพิ่งเปิด เดี๋ยวไปแง้มดูก่อนนะว่าร้านนี้มันจะมาขายดี เพิ่งมาเปิดเพื่อดู
เป็นเคล็ดลับของร้านนี้
ต้องมาคว้าเต็นท์เปิดเลยเหรอ
ตอนนี้อยู่ร้านป๋าแฟนกันเน้นนะครับ ส่วนอันนี้เป็นยำป๋าแฟนเนาะ โอ้โห สดใหม่ทุกคน ใครสนใจสั่งได้ผ่านแอดไลน์ Foodlum เมนูอย่างพิเศษ
ปูไข่ดอง
แนะนำ
ปูไข่ดอง ยำปูไข่ดอง
วันนี้ยำปูไข่ดองตัวใหญ่ๆ เลยนะเนี่ย
มีไข่ทุกตัวจ้า
พลาดบ่ได้เลยกับร้านนี้อีกหนึ่งร้านนะครับทุกคน ปูเครปเย็นบายปูเป้นะครับ โอ้โห เครปเย็นอร่อยๆ นะครับ ชิ้นละ 10 บาท ทุกคนดู นี่ เพราะว่าแม่ค้าก็งามด้วยนะ ใจดี
แน่นอนเจ้า
มีกี่ไส้ครับวันนี้
วันนี้มี 18 ไส้
โอ้โห 18 ไส้ เลือกได้เลยแม่นก่อ
ทยอยวางเจ้า ชิ้นละ 10 บาทค่ะ
ชิ้นละ 10 บาท
ไส้อร่อยจะเป็นขายดีเป็นมะพร้าว ฝอยทอง ลูกตาล ช็อกโกบานาน่า สี่ตัวนี้เลย
อ๋อ สั่งได้เลยนะ
มะพร้าวใส่เนื้อมะพร้าวด้วยนะ
มะพร้าวใส่เนื้อมะพร้าวด้วย อ่า ไหนซูม
ทานไม่ได้นะ
แม่ค้านะอู้เก่งเนาะ
เลิศแน่นอน
อันเลิศทุกเมนูนะครับ องุ่นสดๆ จากเมืองฝางนะครับทุกคน สมูทตี้นะครับ ขายดีเป็นองุ่นเนาะ แล้วก็มีน้ำส้มคั้นตวย ร้านไร่องุ่นเมืองฝาง ดอยฝางนะครับ มากันได้นะครับ โอ้ ร้านนักมากนะครับทุกคน เอาเป็นว่าอย่าลืมมาแอ่วงานฟินกันนักๆ นะครับ วันที่ 9 ถึง 13 นี้นะครับ ที่แจ่มฟ้าพลาซ่า แล้วใผบ่อยากมาอยู่บ้านเนาะ อยากอยู่บ้านแต่ว่าก็อยากฟิน สามารถสั่งหิ้วจากงานฟินได้ถึงบ้านท่านเลยนะครับ โดยการแอดไลน์แอดนะครับ @foodlum นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าฟิน แล้วก็แอดมินก็จะตอบท่านไปนะครับ ฟินถึงบ้าน อยู่บ้านก็สามารถฟินได้ บ่ต้องออกมาได้นะครับ ไว้ปะกันใหม่ในวิดีโอหน้า ไปแล้วกันครับ บ๊ายบาย